อ่ะนะครับผม บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณน้าคุณดาย ถือว่าสวัสดีทุกท่าน เอฟ ซี โอ้ วันนี้ รอบอ่างเลย อ่ะเดี๋ยวเจอกัน หาอยู่หากินยามมุงยามกระบองดักกุ้ง เออมุงก็ใส่ เอาลายทางแล้วเอาอย่างเดียวไม่รอดแล้ว ไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอกแต่ว่าลองลองดู ตั้งกล้องก่อน นี่ของแท้เอา ไป มามาลุง พอพอพอมาลุง
โอ้
ฮะ
มุ้งไผนี่
ไปแล้ว
โอ้นอนกลางมุ้งดิ
รอรอรอใส่มือเลยมึง
โอ้จะคักแล้ว
ฮะ
คักแล้วนี่มุ้งอ่ะ
ไม่ อยู่ใกล้แล้ว เตรียมเตรียม เริ่มต้นขึ้น โอ้โหหันเต็มอยู่เฮ้ย
เออมันก็คู่ธรรมดาแหละเนาะ
บ่
คู่อยู่ข้างล่างอ่ะ
โอ้บ่คือว่ะ บ่คือ
คือหรือเปล่า
บ่
มันไม่ได้ป่ะ
โอ้ปลิงปลิงปลิงใหญ่เอ้ยปลิงยักษ์เอ้ย เออ
ใส่มุ้งได้กิน กุ้งก็ได้
เออปลิงยักษ์เอ้ย อ่าเอ็กซ์ โอ้ มาได้ไงนี่ ปลิงตัวเริ่มเลย เออ
ยิงไปเลี้ยง
ปีมาใส่เพื่อเห็น มีปลิง ครับผมวันนี้ปลิงเฉย
โอ้บ่มีทางนี้ก็ได้บ่ได้นี่ก็ได้
ฮะ สู้กระป๋องว่ะ
กุ้งฝั่งโน้นมันหมดแล้ว
เออ
เหลือฝั่งนี้
อยู่ว่าแล้วกิน กินทุกวันเนาะ เออได้อยู่ เตียวคู่อยู่ให้มาเลย โอ้เอฟซีนะ เก็บปลิงยักษ์เฉย ใส่วันเด็กก็โดนเลย ใส่วันเด็กโดนของดีเลย เนี่ยผม เอฟ ซี ดูบนคำเลย เอออ่างแต่เกิดมาไม่เคยปลิงวันนี้เห็นเห็นวันแรกเลย ประเดิมเลยครับผม ปลิงโคตรยักษ์ เอ้ย เอ้ย ยักษ์กุ้งเอ้ย เออเออเอามาเอามา ทิ้งตัวนี้ไม่เอาเลยตัวนี้ นี่ดูปลิงครับผมเฮ้ย โอ้
คือหรือเปล่าพี่บ่าว
บุคืออะไรวะ คือคือปลิงนี่ เจ็บมีดนี่หายแล้ว ถูกตัวป่ะ ไหนเฮ้ยอยู่อยู่ เริ่มเพิ่มเลย ใส่ไว้แล้วก็โดนเลยผมอ่ะนี่ดู ดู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 เออ เออ บิ๊กเลยครับผม มันเป็นไงใส่ไว้เลยคือมันเจอปลิงเลย ปลิงยักษ์เลยนะ ปลิงดับปลิงยักษ์ด้วย มาจริงเลยวันนี้ มาปลิง เออไม่คือว่ะ แต่ปีแทบไม่เคยเจอปลิง เจอปลิงเลย ดีมากเลยจ้ะ นี่สิเขาเรียกว่าหมาจริงเลย ไปเสีย อย่าว่านะทางเราไม่ถนัดนนพอสอน เอ็ดในนนพอมอด หลายครับหลายและและเจ้าอยู่ นะครับ หลายเจ้าอยู่วันนี้ เออบานแล้วป่ะไอ้มุงนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางของเรา นะครับผม เอฟ ซี ยืมมาเนี่ย เออคือเลย บ้า อ่า คือเก่า <laughs> นี่คืออะไรคือเก่านะครับผม โอ้โอ้นี่โอเคอยู่ มันก็ได้เฉพาะมองหินนั่นแหละ อืม ไม่มีอะไรกินหรือเปล่าไม่รู้หิน โอเคครับผมมงก็จบไป ก็ถือว่า โอเคอยู่ นะครับผม แล้วก็ ถือว่าพอใช้นะพี่นะ ต่อไปก็เป็นกระป๋อง อ่ากระป๋องดักกุ้งนะครับผม เอ ซี อ่ามุงจบแล้ว ถือว่ากลางๆผ่านกับไม่ผ่านอยู่กลางๆนะ เอฟ ซี ของแท้ต้องกระป๋อง เรามาใส่กระป๋อง ไม่ใช่ใส่มุ้งนะครับผม ดู จะควบควบอยู่ จะควบควบเออ เอาโมเมนต์ได้แล้ว จับผิดตัว นี่ <laughs> โอ้ เออเลยแต่เช้า นี่ เราใส่นี้เราใส่กระป๋อง อ่าน เออนี่ของแท้ อืม เราใส่กระป๋องมันจะใส่มุ้ง อืมมา นาน เห็นป่ะ น่ะดูดูครับ เจียวอยู่ด้วยนะครับผม ฮึบ เพียบอันนี้เต็มอันนี้ โอ้ โอ้ปองได้กว่าอีกที เมื่อสรุปกันแล้ว ไม่ยอกซื้อ เก็บเอา สุดโมงต้องซื้อนะครับผม นี่เอานี่ไม่ผ่าน แต่กูพวก โอ้ยปองเต็มเลย หลับทราบเลยครับเออนะเจียวด้วยนะครับผม เอฟ ซี นะ เออเราใส่กระป๋องใส่กระป๋องเพิ่งรู้เราใส่กระป๋อง ลูกแมวก็มาแล้วลูกแมว ลูกแมวของแท้ โอ้หอยปิดรูไว้ เอฟ ซี ดูหอยมันปิดรูไว้ โอ้เต็มอันเนี้ย นะครับหาอยู่หากินนะครับผม เอฟ ซี เช้านี้นะครับ ตกใจนะครับ เอฟ ซี ใส่โม่แรกก็เจอแบบนี้เลย ลิง <laughs> มียักษ์ด้วยนะ เอฟ ซี นะ แต่เกิดมาเพิ่งเห็นปิงอยู่อ่างนี่แหละตัวแรกเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้ เต็ม คักคักคัก กระป๋องคักกวนครับผม กระป๋องคักกระมุง เราใส่กระป๋อง นี่ดู มันใจตัวนี้มันใจเต็มอันเนี้ยกระป๋องใหญ่ด้วย เฮ้ย เฮ้ย โอ้เออ หลายคักเลยเนี่ย นะครับ นี่ผมใส่ทั้งมุ้งทั้งกระป๋องผมนะ หากินเสายาง คุณลูกแม่มคุณลูกแม่ม ลูกแม่มของแท้ นี่กระป๋องใหญ่แบบนี้ผมมักเนี่ย ใส่มันใส่ใจมาดี เอา นั่นอ๋อ บองบองเป็นกิโล เอาโอเคเอา แถวนี้ถือว่าเจียวนะครับไอ้ที่นะ เจียวปลิงด้วย เททิ้งแล้วตัวที่มีปลิง รอครับรอขอบคุณการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับรอครับสวัสดีครับ